คุณผู้ชมรู้จักผู้ชายที่ชื่ออีลอน มัสก์ไหมคะ ณ ปี สองพันยี่สิบห้า เขาคือคนที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในโลกเลยค่ะ ลองนึกภาพตามฉันนะคะ ชายคนนี้คือผู้นำของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่มากมาย ที่กำลังเปลี่ยนโลกของเราอย่างสิ้นเชิง ทั้ง Tesla ที่เปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อรถยนต์ไฟฟ้าไปตลอดกาล หรืออย่าง SpaceX ที่ทำให้ความฝันในการสำรวจอวกาศ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของหน่วยงานรัฐบาลอีกต่อไป นอกจากนี้ยังมี Starlink ที่เชื่อมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เข้ากับพื้นที่ห่างไกลทั่วโลกได้อย่างน่าทึ่ง แต่คุณเคยสงสัยไหมคะ จากจุดสูงสุดของความสำเร็จในวันนี้ ชายคนนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้างในอดีต อะไรคือสิ่งที่หล่อหลอมให้เขาเป็นอีลอน มัสก์ที่เราเห็นในวันนี้ และอะไรคือบทเรียนที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้ได้จากเส้นทางชีวิตของเขา ย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ณ เมืองพิทอเรีย ประเทศแอฟริกาใต้ เด็กชายคนหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น เขาชื่อ อีลอน รีฟ มัสก์ค่ะ ถ้าให้ฉันบรรยายตัวตนของเขาในวัยเด็ก คำว่าแตกต่างน่าจะเหมาะสมที่สุด เขาไม่ใช่เด็กที่ชอบออกไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆ แต่กลับชอบที่จะขลุกอยู่กับหนังสือสารานุกรมและนิยายวิทยาศาสตร์ เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสืออย่างไม่รู้จักเบื่อ และนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้จินตนาการของเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ในตอนที่เด็กคนอื่นกำลังเรียนหนังสือพื้นๆทั่วๆไป อีลอน มัสก์ในวัยเพียง สิบ ปี ได้เริ่มเรียนรู้การเขียนโค้ดด้วยตัวเองแล้วค่ะ เพียง สอง ปีหลังจากนั้นในวัย สิบสอง เขาสามารถสร้างเกมคอมพิวเตอร์เกมแรกที่มีชื่อว่า Blastar และขายมันได้ในราคา ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ คิดดูสิคะเด็กอายุ สิบสอง ปี ที่สามารถสร้างรายได้ด้วยความสามารถของตัวเอง ความสนใจของเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่ในโลกของคอมพิวเตอร์และเกมค่ะ เขามีความกระหายใคร่รู้ในสิ่งที่อยู่นอกโลกของเรามาโดยตลอด นั่นจึงเป็นเหตุผลที่หลังจากเขาเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกา เขาก็เริ่มเห็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงโลก ผ่านสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็ได้แก่ อินเทอร์เน็ต พลังงานทางเลือก และการสำรวจอวกาศ ซึ่งสิ่งเหล่านี้กลายเป็นเชื้อเพลิงสำคัญที่จุดประกายให้เขาก่อตั้งอาณาจักรธุรกิจในเวลาต่อมา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อีลอน มัสก์ได้ร่วมกับพี่ชายของเขาก่อตั้งบริษัทแรกที่มีชื่อว่า ซิป ทู ขึ้นมาค่ะ นี่ไม่ใช่บริษัททั่วไปนะคะ แต่มันคือการพยายามเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้คน ให้เข้าถึงข้อมูลออนไลน์ได้ง่ายขึ้น และนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ค่ะ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆของ ซิป ทู ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่อีลอน มัสก์ต้องนอนในออฟฟิศและทำงานหนักตลอดเวลา เขาก็สามารถนำพาบริษัทไปสู่ความสำเร็จครั้งใหญ่ได้ในที่สุดค่ะ เพราะในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า ซิป ทู ถูกขายให้กับบริษัท Compaq ในราคามหาศาล เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะคะ ในปีเดียวกันนั้นเองค่ะ เขาก็ก่อตั้งบริษัทด้านการเงินออนไลน์ขึ้นมาอีกแห่งที่ชื่อว่า เอ็กซ์ ดอท คอม ที่ต่อมาได้รวมกับบริษัทคู่แข่งอย่าง Confinity และเปลี่ยนชื่อเป็น PayPal ซึ่งเป็นบริษัทที่เราทุกคนรู้จักกันดีในปัจจุบัน แต่ความสำเร็จที่ได้มาอย่างรวดเร็วก็ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะราบรื่นเสมอไปนะคะ เพราะในขณะที่ PayPal กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด อีลอน มัสก์กลับต้องเผชิญกับความขัดแย้งครั้งสำคัญในองค์กรค่ะ ตอนนั้นเขาอยู่ในตำแหน่ง ซี อี โอ ของ PayPal และเดินทางไปฮันนีมูนที่ออสเตรเลีย แต่ในระหว่างที่เขาไม่อยู่ คณะกรรมการบริหารกลับลงมติให้ปลดเขาออกจากตำแหน่ง ซี อี โอ เพราะมีความเห็นไม่ตรงกันเรื่องทิศทางของบริษัทในอนาคตค่ะ ลองจินตนาการดูสิคะว่า ความรู้สึกในตอนนั้นของเขาจะเป็นยังไง มันต้องเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆเลยนะคะ แต่ถึงแม้จะถูกไล่ออก เขาก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ เพราะหลังจากที่ PayPal ถูก eBay ซื้อไปในราคา หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ทำให้เขามีเงินทุนมหาศาลเพื่อไล่ตามความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นั่นคือการเปลี่ยนแปลงโลกผ่านธุรกิจ SpaceX และ Tesla ค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จของสองบริษัทนี้ไม่ได้ง่ายเลย มันเต็มไปด้วยความล้มเหลวที่หนักหนาสาหัสกว่าที่เขาเคยเจอมาหลายเท่าตัว ลองนึกถึงภาพวันนี้นะคะ ในปี สองพันแปด ที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลก ทั้ง SpaceX และ Tesla เกือบจะต้องปิดตัวลงพร้อมกันค่ะ จรวดของ SpaceX ล้มเหลวในการปล่อยถึง สาม ครั้งติดต่อกัน ลองคิดดูสิคะว่าการสร้างจรวดแต่ละครั้งใช้เงินมหาศาลขนาดไหน ความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเงิน แต่มันคือการทำลายความหวังและบั่นทอนกำลังใจอย่างรุนแรง ในขณะเดียวกัน Tesla ก็เผชิญกับปัญหาด้านการผลิตและการขาดเงินทุนอย่างหนัก จนเกือบจะล้มละลาย อีลอน มัสก์ต้องตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตของเขา นั่นก็คือการนำเงินส่วนตัวทั้งหมดมาลงทุนในบริษัท และต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกว่าจะใช้เงินส่วนไหนเพื่อประคองบริษัททั้งสอง ให้รอดพ้นจากวิกฤตในครั้งนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องเผชิญกับความกดดันอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน เขาบอกว่าในตอนนั้นความรู้สึกของเขามันเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่เขาก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ค่ะ เราเล่าถึงเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาไปแล้วนะคะ นั่นก็คือวันที่เขาต้องเผชิญกับความล้มเหลวครั้งใหญ่ แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ การที่เขาลุกขึ้นยืนใหม่ค่ะ ถึงแม้จะล้มเหลวในการปล่อยจรวดติดกันถึง สาม ครั้ง แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ในการปล่อยจรวดครั้งที่ สี่ ของ SpaceX เขาได้ใช้เงินส่วนตัวทั้งหมดที่มีเพื่อลงทุน ซึ่งถือเป็นการเดิมพันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ กลยุทธ์ของเขาก็คือการแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด โดยยึดหลักการทางฟิสิกส์เป็นหลัก แทนที่จะสนใจคำวิจารณ์จากคนรอบข้าง ที่บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เขากลับมุ่งมั่นที่จะทำมันให้สำเร็จให้ได้ และความมุ่งมั่นนั้นก็ส่งผลให้ในที่สุด จรวด Falcon วันก็ประสบความสำเร็จในการปล่อยขึ้นสู่วงโคจร ในเดือนกันยายนปี สองพันแปด และในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองค่ะ Tesla ก็ได้รับเงินลงทุนก้อนสุดท้าย ที่ช่วยให้บริษัทอยู่รอดได้ราวกับปาฏิหาริย์ เหตุการณ์ทั้งสองนี้เกิดขึ้นแทบจะพร้อมกัน และมันได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่พลิกสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะค่ะ การตัดสินใจของเขานำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน แล้วอะไรคือสิ่งที่หล่อหลอมให้เขาก้าวข้ามความล้มเหลวมาได้ใช่ไหมคะ คำตอบมันก็คือ ปรัชญาการทำงานที่เรียกว่า First Principle Thinking ค่ะ มันคือหลักการที่เขาใช้ในการทำธุรกิจมาโดยตลอด หลักการนี้ก็คือการคิดจากหลักการพื้นฐานที่สุด โดยเขาจะไม่ยึดติดกับสิ่งที่เคยมีหรือเคยเป็น แต่จะตั้งคำถามว่าอะไรคือแก่นแท้ของปัญหา และอะไรคือสิ่งที่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นหลักการสำคัญที่ทำให้เขาพัฒนาทั้ง Tesla และ SpaceX จนประสบความสำเร็จได้ค่ะ จากเด็กที่ชอบอ่านหนังสือและเขียนเกมขายในวัย สิบสอง ปี สู่การเป็นผู้นำบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกอย่างในปัจจุบัน ชีวิตของเขาจึงเป็นเครื่องยืนยันที่ชัดเจนเลยนะคะว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากการหลีกเลี่ยงความล้มเหลว แต่มาจากการเรียนรู้จากมันและลุกขึ้นยืนใหม่ให้ได้ค่ะ จากคำถามที่เราตั้งไว้ในตอนต้นนะคะว่า ชายคนนี้ต้องผ่านอะไรมาในอดีตบ้าง ตอนนี้เราคงจะได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วนะคะว่า เส้นทางชีวิตของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยค่ะ แต่เต็มไปด้วยความยากลำบากและความท้าทายมากมาย ความสำเร็จของเขาจึงไม่ใช่แค่เรื่องโชค แต่มาจากการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น และความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ แม้จะล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ และจากเรื่องราวของเขาฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามหนึ่งที่อยากชวนให้ทุกคนลองคิดตามนะคะ คุณคิดว่าหลักการ First Principle Thinking ของ Elon Musk สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตหรือธุรกิจของคุณได้ยังไงบ้างคะ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวของ Elon Musk และอยากฟังเรื่องราวของนักธุรกิจคนอื่นๆอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ